สวัสดีครับนี่พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้มาอยู่กับตัวรถลาก dc 93 นะครับ อันนี้ก็กว้างที่2เมตร10ยาวที่5เมตรนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับไม่มีเสริมนะครับไม่ได้เสริมเลยนะครับตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้ว5เส้นนะครับ5เส้นยาวเลยนะครับ ของเราจะพิเศษตรงที่ จุดวางนะครับจุดวาง นะครับ คือตัวกว้างนะครับกว้างตัวในนี้ไปถึงขอบตัวนี้นะครับก็ที่2เมตร10นะครับรถไถขึ้นได้นะครับรถไถ ถ้าเป็น95นะครับขึ้นได้แต่เป็น108เนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ108เนี่ยอย่างน้อยต้องเป็น2เมตร2เมตร25นะครับถึงจะขึ้นได้นะครับแต่ตัวนี้มันเป็น2เมตร10เนี่ยขึ้นได้ครับตัวนี้จริงๆรถ DC 105ก็ขึ้นได้นะครับถ้าฝีมือนะครับเพราะว่า DC 105X เนี่ยจะอยู่ แท็กจะอยู่ที่205เซนนะครับตัวนี้เป็น210เซน นะครับยังไงก็ขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่า อยู่ที่ลูกค้าครับถ้ากลัวขึ้นไม่ได้ก็เอาอีกตัวหนึ่งเป็น2เมตร20นะครับกว้าง2เมตร20ยาวเท่ากันนะครับตัวนี้ให้เราให้ขอบล้อเป็นขอบ17นะครับยาง17นะครับ คือยางใหญ่ยังไงก็ดีกว่ายางเล็กแน่นอนนะครับ ยางใหญ่กว่าดีกว่าแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนเราจะเป็นขอบ15นะครับขอบ15จะเตี้ยแต่ว่าคือรถพวกนี้ความกว้างมันกว้างอยู่แล้วครับถ้าเราไม่ขับซิ่งจนเกินไปก็คงจะไม่มีพลิกคว่ำนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับ4นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ 083-338-3507 083-338-3507 นะครับ คันนี้ก็จะไปส่งที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังออกนะครับ ออกไล่เรื่อยๆนะครับท่านใดที่ ยังไม่ได้รถ อดใจรอนิดนึงครับเราพยายามเร่งให้ทันหน้าเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ต้องขออภัยนิดนึงครับ อดใจรอนิดนึงครับเดี๋ยวเรา กำลังทำให้นะครับกำลังทำให้ ตอนนี้เราเปิดสาขาอยู่ที่ อำเภออะไรนะ อยู่ที่จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ลูกค้าที่สั่งโซนฝั่งนู้นนะครับ โซนทาง กาฬสินธุ์เขาวง มุกดาหารนครพนมหรือว่าทางอำนาจหรือสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ เราจะให้สาขา2เราไปส่งนะครับเพราะว่า คือจริงๆก็ช่าง ที่นี่แหละครับไปเปิดสาขานะครับเพราะฉะนั้นบอดี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ความแข็งแรงทนทานก็รับประกัน1ปีเช่นกันนะครับ ก็ฝาก ฝั่งนู้นด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ จะได้ไม่เสีย ค่าน้ำมันในการ ไปส่งเยอะแยะนะครับ เพราะว่าเราก็ จะบริการฝั่งนู้นนะครับเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่วิชัยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ 083-338-3507 083-338-3507 นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ